ว้าเล่นน้ำแบบนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่โรงแรมของบันนี่ช่วงนี้แบบว่าเหมือนเป็นโรงแรม private ที่แบบว่าเราสามารถมาเล่นน้ำกันแบบไม่มีแขกเลย ความจริงก็คือแบบว่าช่วงนี้โรงแรมบันนี่ ไม่อยากจะบอกว่าแบบแขกไม่ค่อยมาแขกไม่ค่อยเข้านะเศรษฐกิจซบเซา นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีในเมืองเซาไซซิตี้ก็ไม่ค่อยมีคนเช่นเดียวกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนโรงแรมนี้เป็นโรงแรม private เฉยเพราะว่ามีแค่ชายเกิลแล้วก็บันนี่ที่ ไปไหนไม่รู้แฮะสงสัยกำลังไปพยายามเรียกลูกค้าเรียกแขกมาพักที่โรงแรมอยู่แน่ๆเลยเห็นบันนี่บอกว่า พอ ให้พนักงานทุกคนออกไปหมดแล้วจนแบบว่าบันนี่ก็ต้องรับหน้าที่นี้อย่างหนักที่ต้องทำทุกอย่างในโรงแรมตั้งแต่เป็น พนักงานโรงแรมเป็นยามเป็น reception พนักงานต้อนรับรวมถึงแม่บ้าน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นที่ทุกสิ่งอย่างให้กับโรงแรมนี้แต่ก็ยังไม่มีแขกมาพักอยู่ดีแฮะ ช่วงนี้มันช่างซบเซาจริงๆเลย แล้วก็ เห็นว่า โรงแรมข้างๆของบันนี่เขาก็แบบ น่าจะซบเซาเหมือนกันนะชายก็ว่าแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันชายก็ว่าเดี๋ยวชายก็จะแอบไปสืบให้ ว่า โรงแรมฝั่งตรงข้ามนั้นเขา มีแขกหรือเปล่าหรือว่าถ้าเขามีแขกน่ะเขามีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้มีลูกค้าแล้วเดี๋ยวชายก็จะคาบข่าวมาบอกบันนี่เอง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวชายเกิลจะช่วยบันนี่ดูแลโรงแรมนี้เองเพราะเห็นว่าบันนี่ตัวคนเดียวไม่มีใคร เลยนะ เอ๊ะลงไปข้างล่างก่อนเพื่อที่จะไปสืบราชการลับ จากโรงแรมฝั่งตรงข้าม ชึบชึบชายก็กดลิฟต์แล้วนะ มาสิ จึ๊บจึ๊บโอเคมาแล้ว ชึบเพิ่ม โอ้กดผิดชั้นนะต้องไปชั้น L ชึบชั้นล็อบบี้ชั้นล่างสุด โอเคผิดชั้นอยู่ไปชั้น L จ้า เพื่อลงไป ดูโรงแรมฝั่งโน้น ชายเกิลน่ะ ไม่มีใครรู้จักก็คงฝั่งโน้นก็คงไม่รู้หรอกว่าชายก็แอบมาสืบให้บันนี่ชึบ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  โอเค โอเค ทางสะดวก โรงแรมนั้นเหรอต้องเดินไปทางนี้ แล้วก็ ชึบชึบเลี้ยวซ้าย ชึบชึบทำเป็นเหมือนประหนึ่งเป็นแขกหนึ่งคนที่มาพักโรงแรมนั้น ใช่เลย นี่โรงแรมอยู่ตรงนี้ อ้าวประตูเปิดแฮะสงสัยจะมีแขกมาพัก โอ้แต่ว่า ก็เงียบเหมือนกัน โอ้ ลองเดินไปดู ช่วยไปสืบ ชื่อเพิ่ม โอ้ โรงแรม ห้องเปิดทุกห้องเลยแฮะ ชึบชึบชึบเอาฝั่งไหนก็เปิด หรือพาแขกเพิ่งออกแล้วพนักงานกำลังทำความสะอาดห้องอยู่น่ะ เอ ชึบเพิ่ม เปิดทุกห้องเลยของจริง เอ๊ะ ชึบเพิ่มขึ้นต่อขึ้นต่อ เอ๊บ ชึบชึบชึบฝั่งนี้ล่ะ อ่ะฝั่งนี้ก็เปิด แปลกๆแฮะ เอ้า ห้องแอลนี่ปิดเยอะ สงสัยที่เป็นแขกห้องเดียวที่ยังอยู่ พอดีเช็คก็เปิดผิดห้องค่ะ อาจจะ โอเคแต่แล้วรีบลงรีบลงรีบลงเลยแต่ลิฟต์ ไปลิฟต์ไปลิฟต์อ๋อลิฟต์ไม่ไหวแล้วลิฟต์ต้องรอเฮ้ยแน่มันหลอนแปลกๆแฮะมันมีรังสีบางอย่างรังสีอำมหิตโอเค โอ้ปิดหมดทุกห้องแต่เปิดหมดทุกห้องแต่เจอห้องเดียวที่เปิดโอ้รีบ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 อ้าวบันนี่เธอไปไหนมาน่ะเอารถมาทำอะไร
โอ้
โอ้ยเขายังช่วยนะที่ลงมาแล้วเจอเธอน่ะฉันแบบหลอนไปหมดเลย
โอ้เออ เออเออเจ๊เกิล อะไรตั้งสติหน่อยบันนี่จะจอดรถซื้อของน่ะ
เอ้าฉันมาดูโรงแรม
พอดีเอาผ้ามาซักร้านนี้แล้วมันดันปิดแฮะ
อ๋อนี่เธออ๋อ
ลันโตรเมด
ที่แท้เธอก็ตอนนี้รับบทพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมเธออยู่แล้วสิ
ไม่ใช่หรอกบันนี่เป็นผู้จัดการโรงแรมนะ
เอาก็เมื่อกี้ฉันเพิ่งบอกทุกคนไปว่าตอนนี้เธอต้องทำทุกสิ่งอย่างด้วยตัวเองรับบทเป็นทุกหน้าที่น่ะ
อ๋อใช่ เป็นทุกอย่างน่ะก็เลยเอาผ้ามาซักแล้วก็มาซื้ออาหารอิตาลีให้แขกน่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แต่ร้านปิดหมดเลยสงสัยต้องเป็นพ่อครัวเองและทำร้อยเชิญในครัว
เอ๊ะตอนนี้ฉันก็เลยมาสืบกับคู่แข่งให้น่ะ
โอ
ตอนแรก้คิดว่าคู่แข่งจะมีแขกแต่ว่าคู่แข่งก็มีแขกจริงๆแต่เป็นแขกแบบ หลอนน่ะ
โอ้ คู่แข่ง นี่คือเคล็ดลับทำไมถึงตึกนี้ถึงยังอยู่ได้ที่แท้คู่แข่งนี่คือนักธุรกิจเศรษฐีรายใหญ่เม็ดเงินอู้ฟู่สงสัยฟอกเงินแน่เลยโรงแรมนี้ฉะนั้นแล้ว
อ๋อ ฉันลืมคิดจุดนี้ไปได้ยังไงแขกที่ฉันเห็นคนนั้นเป็นเศรษฐีเหรอ
ฮึบ ฮึบ ต้องเป็นเศรษฐีแน่เลยนะต้องสืบอย่างนี้ต้องปีนบันไดขึ้นไปโอ้หล่น
โอ้แต่ฉัน เออเออเออฉันว่าขึ้นทางปกติดีกว่าเออโอ้ย
เดินปกติก็ได้นะ ใช้ก็ดำเลยว่าเขาอยู่ชั้นไหนมันนี่ต้องไปสืบว่านักธุรกิจคนนี้ต้องเป็นเศรษฐีดูไบชวนเลย
เอ โอ้ โอ้ตอนแรกฉันก็แบบว่า
ชั้นไหนน่ะ
หลอนไปเองฉันสุดท้ายน่ะ สงสัยฉันคงคิดมากไปเองเพราะฉันอยู่คนเดียว
ไม่ต้องกดเลยแฮะ
ตอนนี้ไม่กลัวและเธออยู่ด้วย เขาบอกว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายฉันก็เลยไม่กลัวและ
ชั้นห้องไหน ห้องไหน
น่าจะไปทางนี้นะถ้าฉันจำไม่ผิดอ่ะเธอไปก่อนเธอนำเธอนำ
โอเค โอ้
นี่อ่ะ อ่ะ
นั่นคือศพชายเกิลแล้วนี่คือใคร
เธอคนนั้นคือฉันอีกคน เธอคนนั้นคือฉันอีกคนที่อยู่ตรงนั้นเออ
คุณคือนักธุรกิจ เข้าไปใกล้ๆแล้วโดนกระซวกเลย
เออ
อารมณ์ไม่ดีด้วยแฮะคุณคือนักธุรกิจรายใหญ่ใช่ไหม
เออ
ไม่ตอบแฮะ
เอ เจรจา
อืมอย่างนี้นี่เองโอ้อยู่ๆก็ตัวเล็กลง อืม
เออ
ที่แท้อายุยังไม่ถึงเกณฑ์พ่อแม่ส่งเงินมาให้ อ้าว
เออ เออเออเออ
อ้าวอ้าว โอ้จะหนีไปแล้ว
เออ
<laughs> ไม่ทันแฮะ
เออ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกันน่ะ เออบันนี่ฉันว่าเราเลิกสืบดีกว่าน่ะ
ฉันว่าเขาต้องเป็นเจ้าชายแห่งเมืองดูไบแน่นอนเลยชายเกิลเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาเนี่ยพอฉันพูดว่าเอ้ยคุณต้องเป็นเศรษฐีลูกเศรษฐีดูไบเนี่ยเขาฆ่าปิดปากเราเลยนะ
อ๋อจริงด้วยเขาอาจจะไม่อยากให้ใครรู้
เขา เขาตีเขาตีเราสลบเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเลยแสดงว่าเขาพยายามจะปิดปากเราแน่เลยน่ะ
จริงด้วยแฮะความจริงที่โรงแรมนั้นอาจจะมีแค่เขาที่ ซื้อไว้ห้องเดียวแต่ว่า ความจริงซื้อไว้ทุกห้องประมาณนั้นแต่อยู่ห้องเดียวน่ะ
ทัวร์เอ้ยชายเกิลเธอช่วยเป็น reception แทนฉันหน่อยได้ไหม
เอาได้ได้ได้
คือคิดแล้วยิ่งคิดแล้วยิ่งอยากเข้าห้องน้ำแต่ปวดอึขึ้นมาทันทีทันใดเลย
ได้เลยได้เลยฉันกำลังทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อืมร่วมด้วยช่วยกันเออฉันรู้สึกเหมือนกระจกแตกแฮะเอ๊ะ
เออทำไมกระจกแตกน่ะ
แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อิราชัยมาเซยินดีต้อนรับค่ะเอาโอ้โอ้บันนี่โอ้บันนี่บันนี่เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะหรือเขาอยากจะมาเป็นแขกโรงแรมเธอ สวัสดีค่ะเจ้าชายบรูไนใช่ไหม
อ้ายซื้อเสร็จพอดีเลย
อ่า เอ้าบันนี่ทำมาแล้วเหรอ
โอ้
นี่ไงเจ้าชายบรูไน
เจ้าตัวนี้อีกแล้วนี่แน่ นี่นี่นี่ฉันไม่สนหรอกไม่รับลูกค้าแบบนี้หรอกอะไรนะ
เอาเหรอ
ให้ให้พันล้านเลยเหรอ
เออเขาอาจจะ
เชิญครับ
อยากเอ้ยฉันขอโทษเมื่อกี้ฉันตีเขาไป
ให้พันล้านเลยเหรอเนี่ย เอ้าเอ้ยอย่าเพิ่งไป
เออเออ
<laughs> ชายเกิลเออเออโรงแรมที่หรูกว่าตรงนู้นเยอะเลยนะอ้า
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่มาอยู่นี่ดีกว่ามาอยู่นี่ดีกว่าค่ะ
อย่าเพิ่งไปคุณลูกค้า
เอาไป
โอ้โหให้ตายเถอะเรา
บันนี่
เออ
หรือเมื่อตะกี้เขาไม่พอใจเราตั้งแต่โรงแรมที่แล้ว
เออ เออจริงด้วยแฮะเออ เออบริการผิดชีวิตเปลี่ยน
ระบบที่จะกอบกู้โรงแรมเธอตอนนี้ ไม่มีอีกแล้วนะ
แง่
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้โรงแรมบันนี่ด้วยนะโดยการกดไลค์กด Subscribe เผื่อบางทีมันอาจจะทำให้บันนี่สามารถกอบกู้กิจการได้ก็ได้
เออช่วยบันนี่ด้วยนะ